เงินหนาครบละ
นี่
นี่เงินหนาครบละของเรา
ไอ้ตัวนี้สวยจัง
สวยมาก เป็นตัวด่างเหลืองนะ
เป็นตัวพันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ตัวใหญ่ที่ยิ่งเลี้ยงต้นไอ้ต้นใหญ่ๆไปมันจะออกแบบแผลสวยมาก
เมื่อวานเขาประกวดไอ้ต้นนี้ใช่ไหม
ราชบุรีเหรอ
ต้นนี้ที่เขาประกวดกันเป็นต้นนี้แต่ต้นนี้มันยังไม่ใหญ่สุด
ใช่ มันยังเล็กอยู่
อ๋อเป็นใบใหญ่ใบกว้างมีแค่หนึ่ง
ใช่ค่ะ มีแค่หนึ่งค่ะ
กี่บาทอันนี้
หนึ่งพันสามร้อยรวมส่ง
เอาหนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ
โชคของฉันของแม่ค้าก็ได้มาเยอะนะมีแต่สวยๆ
อันนี้เป็นลูกไม้จากสวนสุกเกษม
อันนี้กี่บาทเนี่ย
อันนี้หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ
ค่ะ
นี่เลือกเอานะครับ
อันนี้กระถางที่สาม
เออตัวนี้ก็สวย
อันนี้หนึ่งพันสามร้อย
หนึ่งพันสามร้อย นี่
ทางที่สี่สวย
สีสวยอ่ะ
อันนี้ลูกผสมทับทิม ทางที่สี่หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ กระถางที่ห้า หนึ่งพันห้าร้อย
เอออันนี้ก็หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ค่ะสวย
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเลือกเอานะครับ
ทางที่หก
ดูดิครับสวยไหม
หนึ่งพันสี่ร้อย
สวยมาก หนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
เจ็ดทำไมต้นใหญ่จัง
กระถางที่เจ็ดต้นใหญ่สวยแล้วเป็นลูกผสมพลอยชมพูเอ้ยลูกพลอยชมพู
เจ็ด
นี่
กี่บาทอันเนี้ย
ต้นนี้สี่พันรวมส่งค่ะ
ต้นใหญ่มาก
ค่ะต้นใหญ่สวย
สี่พันนะครับ
สวยมาก
กระถางสิบนิ้ว
สิบนิ้ว
นี่
ทางที่แปด
แปดแนวใบสวย
หนึ่งพันรวมส่งค่ะ
เอาได้อยู่หนึ่งพันนะครับ
ทางที่เก้า
ตัวนี้ฟอร์มสวยจัง
อันนี้สวยมาก
เบอร์เก้า
สวยสวยตัวนี้ สีสวย
เบอร์เก้ากี่บาทเนี่ยครับ
พันหกร้อยรวมส่งค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย
ทางที่สิบ
ใครที่กำลังมองหาทับทิม
ค่ะ
หรือลูกผสมทับทิม
นี่
ห้ามพลาดกระถางนี้
ตอนนี้สองพันห้าร้อยรวมส่ง
สองพันห้า กระถางสิบนิ้ว
สิบนิ้ว
แล้วเขียวๆแบบนี้ล่ะ
เขียวๆแบบนี้เหลือง
ด่างสวยๆ
ค่ะเขียวอมเหลือง
ม่วงๆ
สีเหลืองตอนนี้มาแรง
ใช่มีกระถางเดียวในร้าน
ใช่ ตอนนี้สามพันรวมส่ง
สามพันกระถางสิบนิ้ว
ค่ะ สิบนิ้ว
ได้อยู่นั่นต้นนี้
อันนี้ไว้ก่อน
นี่ทิ้งท้ายด้วยต้นนี้
อันนี้ลูกผสมพลอยชมพู
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกผสมพลอยชมพู
ไม้ยอดนะคะ
ไม้ยอดทิ้งท้ายด้วยต้นนี้
สองพันรวมส่ง
สองพันนะครับนี่
ค่ะ สวยมาก
ที่สวนของแม่ค้าก็จะมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ โชคเก้าชั้น มีบุษราคำแล้วก็ก้านส้มไม้ด่างอื่นๆค่ะ